ถ้าจะมาแจกกันล้างวันน่ะดีเด่นให้พนักงานนะแต่ละคนนั่นเองเนาะอันนี้เจต้าเนาะเพิ่นเป็นผู้บริหารใหญ่ยู่นี่เนาะโอเคอ่ะพลังวัลน้ำใจเพิ่นเล็กๆน้อยๆขอให้ขอให้กิจการของไอมีไซฮ์หงเหงื่อเบื่อเลยมีแค่รายรายแตมาแล้วเนาะเลยเลยเลยฟังเต้สั่เต้รายได้เด้อจะได้ก็บคับใจไล้เก็บขอให้ธุรกิจเจริญ้น้ำเงืองโอเคจะได้เป็นยอ่ยอดมันคับใจลายรายเด้อสาธถูกมีคนลายรายเด้อเลยสาธุสาธุใจ เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยเดี๋ยดียดียดียวเ คท่านผู้ชมเราธรรมดานะท่านผู้ชมจะเห็นค่อยนั่งกินกาแฟตอนเศร้ายุ่นนะยุไม่กล้าบอกแต่มือนี่เนาะอยากให้ทุกคนเห็นว่านั่นนะบอกว่าชีวิตไม่กาเนาะบอกว่าสิยุนรกหรือสวรรค์น,นะแค่เข,เขาเขาต้องสรรหาเองเนาะความสุขของเขาเขาอยากมีชีวิตไปไหนเขามันอยู่ในกำม,มือเขาอ่ะเนาะ,ะ,ะเขาอาจจะเกิดมาแต่ละคนเกิดมาอาจจะต่างกันเนาะบางคนอาจจะเกิดมาอยู่ในบนกองเงินกองคำแน่นอนแต่คือค่อยเขาไม่ได้เกิดมาโชคดีแบบนั้นเนาะค่อยเกิดมาจากแบบ ค่อยเป็นเล็กน้อยอันแบบแบบว่านันบ่มบ่มมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบเนาะแต่ว่าอันน่ะก็ย้อนความมานามย้นอนความบ่ยอมแพ้กับโศกสตาเนาะบ่ยอมแพ้กับกันน่ะความทุกข์ยากลนะค่อยถามตัวเองตลอดได้ว่าอันเออเขาเกิดมาในครอบครัวที่ทุกข์ยากแล้วเขาจําเป็นหมต้องยอมรับมันว่าต่อไปเฮาใหญ่มาเขาต้องทุกข์ยากขึ้นแล้วเขาเกิดมาโนเนาะถ้าเขาบุอยากทุกข์ยากแบบนั้นเขาก็ต้องต่อสูนะ้เนาะ โอเคเนาะโอเคเนาะนะคอยสิเกิรงไปหลายแล้วแต่ว่ามื้อนี้เป็นอย่างเฮาคือมันมานาั่งอยู่หมองนี้เนาะทุกคนน่าจ,จะถามมันบอ่อ uh, ่จุดประสงค์เฮาตัวนี้เขาวดีเด้นี่เขาวดีสุดๆเลยเนาะสำหรับ FC ผู้ใดเป็น FC อฟซีนะช่องเอเชียนไลฟ์ของเฮาเนาะถ้าผูใ้ใดมาบ่ว่าอยู่เมืองไทยอยู่เขมรเวียดนามหรือว่าอยู่อเมริกาอยู่ต่างประเทศเนาะเนาะหรือว่าคนภายในประเทศก็แล้วแต่เนาะถ้าผูใ้ใดมานะให้บอกว่าเป็น FC ของช่องเอเชียนไลฟ์ของเฮาเนาะแม่นนั่นเฮาจะได้ราคาสุดพิเศษเลยเนาะอ่าฮะ ตัวนี้มัน่ะนะมันเป็นอ่าน่ะอาจจะเป็นแบบาธุรกิจเล็กๆน้อยๆสำหรับอนาองของเอเชียไลฟ์เนาะเพราะเป็นอย่างเขาคือมาเฮ็ดยูพี่อยู่หลวงขบางเนาะเพราะว่าน่ะคือขอเล่าเมื่อเมื่อนบอกนะนะคอยเกิดมาในครอบครัวที่ทุกอย่างเนาะแล้วอ่าน่ะคือบางครั้งน่าน่คอยเจียวญาติพี่น้องคอยอ่าน่ะไปยูมึงน้องมืดกลับมาได้เห็นบอกแล้วคอยเห็นแล้วเนาะ คอยกัอี้ตุนขาเจ้าเองนาะแบบวระญาัตีพี่น้องเขาหรือว่าอ่ะผสมะชนบ้านเขาอย่างทีงบ่บอกคอยพยา,ยามแบบซอกหาธุรกิจเพื่ออย่างเพื่อนะ่ะส่งเสริมเพื่อส่งเสริมมันอะ่ผู้ใดบุ๋มไม่มีงานทำเนาะอ่าเขาก็เอา,เอาขาเจ้ามาให้เวียกนะํำเนาะมาถึงวา่านะนะอ่ะเขาก็ได้ขาเจ้าก็ได้เนาะคือสิ่งที่คอยได้กับแบบโอเคเขาได้ซอยคนทุกคนอยากคนได้เงินบ้านนบ้านนาสิ อาใครเจ้าก็มีโอกาสมาอยู่ในเมืองแล้วก็ไปเห็นหนังสือเนาะโอเคเนาะท่านผู้ชมอาเนื่องจากว่าโดนเขาก็จะได้เห็นนาะนๆะนะขอบครัวเขาหรือว่านาะนๆะพนักงานเขาเนาะพนักงานเขาก็คือครอบครัวเขานะเนาะเขาโดนเขาสิได้เห็นเพลินแบบคือคำว่าอะไรเนาะอันนี้มันโบราณมันทามาอวดำรำอวดรวยมีอย่างนาะ ถ้าผู้ใดมีหลายกระจายมีหลายกระซอยกันหลายเนาะผู้ใดมีหน่อยกระซอยหน่อยเนาะคือน้ําใจเนาะบพว่าสิเป็นพนักง,งานบอกว่าที่เป็นครอบครัวหรือว่าบพว่าสิเป็นคนอื่นนะเนาะเฮามีสติปัญญาซอยเพิ่นแบบไดเฮากระซอยเนาะแม่บ่ละน้ําใจเล็กๆน้อยเพิ่นกับมีแฮ้งกําน้งใจที่จะเฮ็ดเวียกเนาะแม่บ่ละเนาะอันนี้คอยเฮ็ดเนี่เพื่อเป็นตัวอย่างเด้อคอยเป็นตัวอย่างคนๆนึงบล่ลง ถ้ามีคนขึ้นก็บางแหละมีคนซิปคนสาวคนคึ้ข่อยหมดแหละประเทศศาสตร์บ้านเมืองหรือครอบครัวมาเกิดจะเจริญเนาะโอเคเนาะเ้าจะมาแจกกันนะรางวัลน่ยนะดีเด่นให้พนักงานนะแต่ละคนนั่นเองเนาะมามาเจอันนี้เจต้าเนาะเพิ่นเป็นผู้บริหารใหญ่อยู่นี่เนาะโอเคอ่ะพลังวัลน้ำใจเพิ่นเล็กๆน้อยๆขอให้ขอให้กิจการของไอ้มิไซฮงเฮืองเดือดเดลยมีแขกหลายๆมาเจ้าเนาะเด้อเด้อเด้อมาต่อไปอืม อ่าอันนี้น้องอ่ะอัมพรเนาะเพิ่นนี่เป็นนาเป็นรีเซพชันใหญ่อยู่นี่เนาะอ่าฮะโอเคเนาะการฟังไปฟังไปอะไรได้จะได้การทำใจไลรก็ให้ธุรกิจเจริญต้องที่เงี้ยโอเคไปเรื่อยๆนต้นแหละอ่าจุอืมไปอ่าต่อไปเด้ออ่า อันนี้เพิ่นก็เป็นแม่บ้านใหญ่เนาะเพิ่นเฮ็ดอย่นี่มันโดนโดนแลน้วเนาะ, <S <S ะอตอนนี้เพิ่นก็กำลังมีลูกเนาะโดยอ่ะเขามาขอบใจะละหลายๆเด้อสาธุเป็นคนเร่ร่เด้อโดยสาธุสาธุอ่ะมาต่อมา,า,า,มาอันนี้เพิ่นก็เป็นแม่แม่บ้านใหญ่เนาะผู้ที่น,น,น่ะนะเบิ่งแย้งเรื่องน่ะนะพาห่มผพาฟ้าอย่างทุกอย่างเนาะผู้ใดมานอนมาพักนี่แปลว่านอนสบายอยู่สบายแกนอนเพิ่นได้เนาะอ่ะไป เอ้้ำแอมีแค่เะไายเให้กเลยเดเดอนเดยนเดเฮจะเล่นน้ำกันเนาะเขาเป็นทีมงานเดียวกันเด้นอนเพาะว่านาน่เดิวเดิานดีๆีเดิสาธุมีคนนึงมูม้าเนาะจริงๆให้เป็นตามหลังเนาะกับพาร์เป็นบอกโอเคโอเคซีโฟก้เนาะมีหลายเข้ากับซอยหลายมีน่อยเขากัซอยน่อยให้ตามกาลังเที่ยวมีเนาะเว่านการใ็ดบุญใหดทานมันก็จะเป็นต้องแปลว่าเนะวัดกับส่วนนึง ครอบครัวกับส่วนหนึ่งไอ้คนอื่นกับส่วนหนึ่งพนักง,งานคนหนุ่มก็อ้อมข่างอ้อมแมววฮะกับส่วนหนึ่งไม่หมดลรอกฮะต้องให้มันได้แบบนี้นะท่านผู้ชมเนาะให,ให้ลูกค้าเฮาทุกคนเนาะที่แนะนำมาหนาะหมู่คู่เลยว่านหนาครอบครัวอย่างมาเนาะนั้นเฮาจะหนาะลดให้3%และการบพิ่มเป็นสมเนตลดจากกระนา 60% 60%แล้วยังบรรลุ3%อีกเนาะถ้าผู้ใดทายหูแล้วลก,ก,ลก็เช็คอินอยู่ในโฮมแฮมของเขานั่นเองเนาะแล้วบัดนี้ถ้าสมมุติเฮามีครอมีคู่หรือว่าอัานานะไอ้มูคูอย่างมาที่นาะอันน่ะเฮาจะให้เฮาจะแจกให้คนละ1ดอลาลาร์เพื่อเป็นคนทงคนไทยเนาะเป็นันนเป็นซูเวเนียร์ของเฮา,น,าเน,นั่นเองเนาะมื้อนีเ้เนาะเฮาจะแจกให้พอสองคนอ๋อ,<า>อ<า>โอ้ดีใจเด<า>้อที่ว่ามาพักกันตาอยู่เงินบ้านพักกันตานี่ดีใจหลายเป็นสิ่งที่ว่าสงบสุข ก็มีอย่างโรคควันอ่าเราเป็นอะไรขอ,อ,องแฮมสะอาดบรอ่าอ่าของแฮมสะอาดระดับระดับหาดาวไหมบอสอ่ออสะอาดแมนของแฮมเท่านี้นะถ้าผู้ชมน้องอ่นะเฮา,าสิบบนเน้นคำว่านั่นเอาล่ำเอารวยเนาะเฮาเฮ็ดเพื่อว่าอยากให้ประชาชนหรือว่าคนหาเส้ากินคำทุกคนเนาะมาสัมผัสายร้มาสัมผัสน่านะมาสัมผัไมส,ดสดได้ว่านะจังไงวะมาสัมผัสไอ่อ คว่ำรูหลาความอลังการที่แบบห้องแฮมซีดาวห้าดาวที่เขาเจ้าเฮตันนะที่เขาเจ้าซัดเป็นร้อยสองร้อยดอลลาร์ยินดอหแต่ว่าสำหรับเขาเนาะเขาจะซัดแบบราคาแบบเป็นกันเองไม่ต่อเพาะแน่นอนแมนแมนนะคับพอดีอยู่แนะนำมูคูดูวยไหพ่อนในน้ำมูคูดูมูคูเพื่อมาเที่ยวหลวงอบางเนาะแนะนำให้มาเที่ยวบ้านพักอนัตตาของลูกซ้ายเพื่อนนี่เพื่นเป็นคนใจดีเนาะซื้อกะมีไซซื้อมีไซคนใจดี พาเจ๊ก่นเดียวเดียวมันก็เลยแจกคลิปให้สวยงามผูละล้อยเดียวเด้อโอเคโอเคสนาเขาไม่เข้าใจเนะพ่อเด้อเข้าใจเข้าใจโอเคโอเคสัมภาษณ์สัมภาษณ์ผู้สาวได้ไหมมาพักเป็นยังไหนงามสะอาดอย่างราคาราคาถือบ่มงาาสะอดเพราะว่าจุดประสงค์จุดประสงค์เขาเนี่ยโอเคเขาไม่ได้เฮ็ดเอ้ารัมหมาล้วนบอเขาเฮ็ดเพื่อยังให้อาน้ำ ประชาชนแบบหาเช้ากิน่นคามเงาเงิบนบอละ่ะแต่ว่าห้องแฮมซีดาวฮาดาวนี่ยเาขาจะเขาเจ้าคลิปนะีแบบเป็นร้อยสองร้อยดอลลาร์ต่อคืนเนะาะของเฮาเนี่ยราได้เดี่ยวกันเลยแต่เฮาสิบบุเก็ตเป็นนั่นเพราะว่าอย่างเฮายังให้อ่าเพราะกรวงนี้พูเอกเด็กกระทบถึงโควิดบมอเฮายังให้ทุกคนประชาชนทุกคนบอว่าโดยเฉพาะวัยรุ่นหรือว่าคนที่หาเช้ากิน่นคามเยาจะให้สัมผัสเนาะนั่นบอกความอลังการหรือว่าความสวยหรูเนาะนั่นบอกโอเคเซอร์ส่วนเด้อห้องแฮมปันตะเด้อใกล้ไกด์ตลาดมือใกล้ ตัวเมืองแม่ตัวเมืองเลยเใกล้หลายๆบอลลินเลยบันเปนใกล้เนาะของกินอยู่ตัวหน้าท<ม>ี่ขั้นใดเลยเนาะนเออสิย่างไปกับแม่ได้กินรถแมนโดยเฉพาะฮัม,มาเที่ยวมาอย่างสิแบบ,บทั้งเบียร์แซารถทั้งเอยากกันนาะนู้นนี่นั่นสิมันสิ้นเปลืองแล้วมันก็นยุ่ยงยากมาอันนี้เห็นป่าวของกินก็อยู่นี่ตอนเศร้าตอนคำตอนสวยตอนแรงสักสี่สัปโมงเลยท่านผู้ชมเนาะโอเคเข้าใจหลาย อันนี้ก็เป็นนึ่งในอนันตลูกค้าของเฮาเนาะไปว่าอนันต์เพิ่นมาพักน้ำพักตลอดแล้วก็เพิ่นกับมักหลายเนาะแล้วก็เลยแบบว่านะเพิ่นแนะนำมูคูเพิ่นมาเนาะเฮาก็เลยมีของขวัญเล็กๆน้อยเพื่อเป็นอนันตเป็นอ่าซูเวเนียร์นั่นเองเนาะเออให้เพิ่นเนาะโอเค้อกะสัมภาษณ์นิดนึงว่าเป็นยังไงมาพักโอ้มาพักที่นี่ว่ะบรรยากาศดีแล้วกันโรงแรมระดับหาดาวเนาะแต่ว่าซาดนี่แบบว่าทุกคนสามารถจับต้องได้เป็นบอกแม่ละซีอันนี้แหละเป็นซิ่งที่แบบว่าน่ะ คอยคิดว่านะ่ะคนรวยเนาะคนรวยกับนี่หลานนะ้ำบ้านเฮาแต่ว่านะ่ะคนที่อย,อยากเฮ็ดเพื่อคนอันน่ะหาเส้ากิ่นข้ามเขานี่ม,มันมันมีน้อยเนาะสุรามีแต่คนเห็นแก่ตัวเนาะอันนี้ฝา,ากสำหรับคนรวยได้เนาะคือเฮานี่เฮาบ่ได้คิดแบบนั้นบ่เฮามีน้อยเฮาก็บแบ่งน้อยอ่ะเฮามี<ะ>เฮามีหลานก็บแบ่งปันเนะบบาะบ่ว่าทางด้านปัจจัยบ่ว่าทางด้านนะ่ยนะคือเฮามีสินค้าเป็นองแรมสิเฮากันลดราคาแก่เจ้าสินพอช่วงโควิดคนประชาชน บพรว่าแต่ย right. hmm. ุคประเทศใดมาแล้วเขาจะเอาเงินมาแต่สายไล่ใไหมที huh. ่จร right. uh ิงที่เขามีแต่เขาปิดไว้เขาก็ปิดไว้แ่ะล่ะแล้วเป็นอย่างต้องปิดสิเมื่อไหก็ตั้งกันตั้งกันตั้งไส้สวยเป็นบางโอเคเอาว่าจากว่าจากความรู้ซื้อเลยมาหน่อันนั้นมาพากยูอันอันนั้นซาลน่านีแต่ว่าบรรยากาศดีราคากับแบบจะต้องได้ขนาดทุกโซนสั้นที่อันนั้นค่าสมุดระดับซามิโอต้องประมาณคือหนึ่งสี่ห้าจุดยราบแต่ว่าจะหนีแต่เพียงแต่ แสนไปแสนแปดจะนอนได้บางแสนสำหรับการสนสรพพทุกสำหรับครอบครัวผู้ใดอยากมานี่ก็จะเติอเด้อเพราะว่าเจ้าของเพคนนี่้บอกมาเทคแคร์ได้ตัวเองในนี่นะตอนอยู่วังอื่นี่คือสิวมีแบบมาเนาะนี่คือแบบโอ้เป็นกันเองคือแบบเ้ามาพักน้อครอบครัวอย่างนี้คือโบโกแบบโบโกกดดันโบเป็นเก่งใจเนาะเพราะว่าอายถึงเกิดมาเทคแคร์มาว่ามาบมม่ว่าน้ำหันขนังอุ่นใจอืมีใจหลาย เอาใจโอเคเออเออถ้าไม่ช่องเด้สิไปลงช่องยูทูบได้อ๋ออันเขาติดตามจะแหละอ้าว่ะอ้นวไม่ล่ะติดตามแล้วเขาเข้าเข้าไปเบื้องแล้วผู้ที่ติดตามเลาได้ติดตามอ๋อโอเคโอเคโอเคเบื้องเตียงน่าจะไม่ใช่เป็นเตียงแค่ไหนแล้วโอเคใจขอบใจได้ได้ได้ คือคววอวโาแหละนะห้องแฮมของเขานี่มันสอยู่ในระดับแบบว่าสีดาวคิงเน,ะน,นานะะมันสีบุมีมันเปนสีบุรแมนห้าดาวนะประมาณสีดาวคิงเนาะแบบบว่าการบริการแบบว่าห้องแบบวา่าอาหารแบบว่ายอย่างเขาสะมีครบวงจรเนาะสิท่านผู้ชมเห็นหรสะดวกสบายเนาะสิอันนี้นะันตึกนี่มันสิมีสองตึกเดี๋ท่านผู้ชมเด้ออันนี้ตึก ตึกแบบสไตล์แบบไมนะ่โมเดิร์นเนาะบวกใช็กันครับนะอ่ะนะลายลายอ่ะนะลายลายลาวเนาะแล้วตัวนี้อาจจะเป็นจะตัวนี้อาจจะเป็นตึกเกา่าเนาะตัวนี้ตึกเกา่าตึกแบบหลายร้อยปีอะ่ะคขยา,ายมาที่หลายร้อยปีเนาะตัวนี้เนาะโอเคโอเคมานข้าเข้ามาก็จะเป็นอ่ะนะมันจะอาจจะเป็นเคานะ์เตอร์เนาะเคาน์เตอร์เนาะเช็คอุ้มเช็คยิอยู่แถวนี้เนาะ อ่าอลังการงานสร้างท่านผู้ชมเนาะอลังการงานสร้างลูลาเนาะโอเสิอลังการงานสร้างสิ<ช>อเอ้เพิ่นเนาะสีเข้ามาก็มาถามมาเพิ่น,นเนาะเพิ่นซื้อต้าเนาะอ่บริการว่องไว้ทันใจโอเคนะท่านผู้ชมอ่า <c oughs> สำหรับคลิปนี้กับซีมีประมาณนี้แหละนะท่านผู้ใดมีคำถามยังอ่าก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์อยู่รูมมันเด้อเนาะก็อย่าลืมขึ้นไปว่าอะไรท่านผู้ใดนะ มาพักน้ำเฮาเนาะมาเที่ยวหลวงพระบางเนาะอ่าก็อย่าลืมมันแนะนำตัวเองว่านะ่ยมาจากช่องเอเชียนไลฟ์อ่ามันบอกเป็นเอฟซีของช่องเอเชียนไลฟ์มันเฮาสิได้ราคาสุดพิเศษเลยวาชันซาเนาะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซนะับสไคร้เนาะถ้าผู้ใดมักเนาะโอเคเนาะสำสหรับคลิปนี้เฮากักสิขอลาไปก่อนสบายดีบายบายแล้วเจอกันใหม่เด้อ